ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ไปเขาช่วงมานะลุงข้างหลังอ่ะสีฟ้าปะสีฟ้ามานะลุง ข้างหลัง สีฟ้า ข้างหลังสีฟ้าบอกเพื่อนหน่อย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปเอาไม้กดเนินไว้ก็ได้นะ
เยอะมาเยอะ
สวัสดีครับ ยังมีเท่าไหร่ถ้าปิดได้ก็ปิดก่อนแค่ไอ้พวกที่แบบแผนเราอะมาอยู่ก็ได้อยู่ มันเขายังไม่มาเยอะเลย
พี่ชายฝากศพหน่อยพี่
ไม่ได้ครับไม่ได้
ฝากศพหน่อย
อย่าดิครับ
โอ้โห
ฝากศพหน่อยพี่ฝากศพสว่างขยะตรงนี้หน่อย
เล่นนั่นแหละ
สีขาวมาด้วยมั้ยกะ เขาเล่นนั่นน่ะบอกเพื่อนที่เขาเล่นนั่นน่ะ
เอ้ยคุยวอลเรียกเพื่อนหน่อยฮัลโหล ใครอะใครวอลมั้งอะ
เล่นเล่นเลยน่ะไปเล่นเราเราเล่นเลยน่ะ
ข้างหลังมาลงข้างหลัง
ไปคุมไปคุมไม่หน่อยตรงนี้ทั้งสามคนก็ได้
วางเนินด้วยนะ
ไม่ปิดอ่ะ
เคลียร์กฎ ต้องอ่านกฎดีๆนะว่าเขาจะไม่เข้าวงอ่ะ ไม่ต้องเข้าวงก่อนถ้ากดอ่ะ
ไปกันหมดดิกูกูโดนตัดเนี่ย ใครมาตัดใครมาตัดเร็วใครมาตัด
กี่เปอร์เซ็นต์ละ
เพิ่งเริ่มเพิ่งเก็บเพิ่งเก็บใครมาตัดเร็ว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 บอกเพื่อนเตรียม move นะ
มาต่อยเลยมามาต่อยเลยมาต่อยนึงมาต่อยจับมาต่อยจับเลยเอาลงจะ
move เลยได้ละ move เลยได้ move เลย move เลยได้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 
move เลย move เลย
ได้
มาทั้งหมดดิ
ได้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 
ผมตายได้ไง
ไม่ได้เหรอวะได้เหรอโอ้ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย
เทรนนิ่ง
ไปกับเพื่อนกันนะบอกเพื่อนๆคนที่อยู่
ไม่อันนี้ถ้าเขาแจ้งสภาไม่รู้ว่าจะโดนปรับหรือเปล่าเนาะ
ทำไมอ่ะ
ที่จริงอ่ะกฎเขาเขียนไว้ว่ามันต้องเล่น
มันต้องบอกให้เขาเข้าวงก่อนนะถึงจะตีได้
ก็คน
ไม่เมื่อวานเมื่อวาน
เข้าวงไปแล้วไง
ใช่
คนนั้นก็ยังไม่เข้าจมดินอยู่
แต่แต่แต่อย่าแต่ไม่ต้องไปพูดให้เขาได้ยินนะเว้ยเวลาเราเถียงกฎกันอ่ะไม่ต้องพูดไม่ต้องเถียงให้เขาได้ยินอ่ะงงวะ
อ่าอ่า
ที่ว่า
แต่เมื่อกี้กูเห็นผู้ชายที่มันไอ้นั่นอ่ะมันลงมันก็นี่นะ
ไปดิไม่เล่นต่อเล่นต่อไปเนี่ยเดี๋ยวไง
วงนี่ไงวงเทนนี่ไง
training training training
เทนนิ่งนัวอยู่มันมีหลาย
คืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวดูให้
standby ด้านนอกไว้ก็ได้นะใครที่ยังไม่ได้เข้ามา
อยู่รออยู่
ในบริเวณใกล้เคียงอ่ะ
แต่มันมีคนเนียนจุ่มเนียนจุ่ม
ให้ดูให้อยู่ใกล้ ตอนนี้มันมีก๊อตมี เอ็ก ดี เก็บเล่น standby ข้างนอกรอนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้สัญญาณเข้ามานะ
เข้ามาเพิ่มเยอะนะเข้ามาเลยก็ได้
เอายังเอายังไปไป
ยัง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 เชื่อกูยัง
โอเครออยู่รออยู่
เอ้ยถ้าเราถ้าเรามาก็เยอะแล้วจริงนะบวกเราด้วยสิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีแก๊งมาแล้วมาเลยโดนมาแล้ว
ถ้าถ้าเรามาก็คือเยอะอ่ะก็บวกเราไป
ได้มาเลย
มาเลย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 
สายวนมาแล้วออฟไลน์มาแล้ว
รัวเลยตอนเนี้ยมาเลย
เนยเปลืองเยอะนะเน้นเน้นเน้นชิงโชคนะเน้นเน้น เอาโชค นี่กู เนี่ยในตัวในตัวไม่เห็นไม่เห็นตัวไปเยอะ ไอ้สัตว์
ไอดีช่วยเพื่อนหน่อยครับ
เอ็ดีชูเปอร์นะครับเอ็ดี
เออเอารถ
เพื่อนน้ำตาเต็มนะครับเอ็ดี
พี่ครับอย่าเล่นไม้ครับพี่มาโดนหัวเพื่อนพี่นะ
ขอโทษนะครับไปกดโดนปล้น
หลงหลงหลงอย่าเล่นไม้น้องกูขอร้องแหละ
ขอโทษ
ที่เขาบอกว่า เขาบอกว่านั้นไหม ไม่เห็นตัว
ตาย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 อยู่ตรงนี้ตายอยู่ตรงนี้
ตายตายตาย
เขาโคตรผิดหวังในตัวเธออะ
ใช่เพื่อนเรานะ
โอ้น่ากลัวจัดน่ากลัวจัดออกดีกว่า
โอ้โหไม้เยอะไม้ลงเต็มหัวเลยไอ้สัตว์
มังกรแดงเอาเพื่อนออกมาชูมังกรแดงเอาเพื่อนออกมาหาเพื่อนหน่อยมังกรแดง
เรียกว่าชื่อบัคครับเรียกไม่ได้เก็บเลยเรียกว่าชื่อบัค โอ้ต้องเล่นกัน
ขอโทษด้วยครับ
ผมว่าน่าคนน่าจะเห็นผมอยู่อ่ะ มันต้องออกออกไปใหม่อ่ะ ภาพผมตรงจัดเลยวะ เฮ้ยก็สิบโอ้ โอ้หลุยได้เฉยเลย
เจ็บอาวุธอ๋อ
มังกรแดงเอาเพื่อนออกมามังกรแดงเอาเพื่อนออกมาชู
เฮ้ยลืมลืมเพื่อนว่ะ หมดแล้วเพื่อนรับ เดี๋ยวเออมีอะไรอยู่
โล
เพื่อนเคลียร์เคลียร์เพื่อน
ครับ
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Yeah.